เราไปดูข้อกล่าวหาและข้อต่อสู้ของแต่ละคนเปรียบเทียบกันแล้วคุณคุณผู้ชมก็พิจารณาในเบื้องต้นอันนี้เป็นแค่ข้อเอ่อกล่าวหาแล้วก็คำชี้แจงของแต่ละคนเท่านั้นนะครับไปดูในฝ่ายของผู้เสียหายก่อนนะครับผู้เสียหายคุณหนิงธณัฏฐาเนี่ย คู่กรณีนะฮะ มีการบอกว่านอกจากคดีลักทรัพย์และบุกรุกเนี่ยยังมีเรื่องของความสัมพันธ์กับสามีตนเอง มีการกล่าวอ้างว่ามีคลิปแอบถ่ายคุณศิรินัดดากับพีมพจน์สามีตนเองด้วย มีบุคคลนิรนามเนี่ยตอนนี้ปล่อยภาพในโซเชียลเป็นภาพคู่ของคุณศิรินัดดาถ่ายคู่กับคุณพีมพจน์เท่าที่ตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยเป็นภาพเก่านะครับแต่ยังสรุปไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ และอ้างว่ามีถุงสายรุ้งห้าใบ คุณศิรินัดดานำมาฝากไว้ที่คอนโดแห่งนี้ โดยทางผู้เสียหายบอกว่าเปิดดูแล้วถุงเนี่ย มีเงินเต็มทั้งห้าใบเลย แต่วันที่คุณศิรินัดดาไปลักทรัพย์บุกรุก มีการนำถุงสายรุ้งทั้งห้าถุงออกไปแล้วนี่เป็นข้อกล่าวหาของทางผู้เสียหายคราวนี้ไปดูข้อต่อสู้นะครับ แบ่งเป็นสามประเด็นฮะประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ก่อนครับ ดร.ศิรินัดดาบอกว่าตนกับทั้งคู่เนี่ยทั้งธณัฏฐาแล้วก็พีมพจน์รู้จักกันมาก่อน มีสถานะเป็นลูกหนี้และเจ้าหนี้ฮะเพราะทั้งคู่มีปัญหาทางการเงิน แล้วเมื่อวานก็ได้มีการแสดงแชทไลน์ยืมเงินและการจำนำทองให้กับพนักงานสอบสวนมันช่างบังเอิญว่าทองที่หายไปซึ่งผู้เสียหายเข้าใจว่าลักทรัพย์เนี่ยแต่คุณศิรินัดดาโต้แย้งว่ามันเป็นการจำนำทองหรือเปล่านะครับ เรื่องต่อมาคือขึ้นคอนโดเขาไปได้ยังไง ก็อ้างว่าพีมพจน์ที่เป็นผู้ชายแจ้งว่าไม่ได้พักที่คอนโดนี้แล้วเพราะย้ายไปอยู่คอนโดที่ศาลายา ใกล้ที่ทำงานแล้วขอให้ตนช่วยด้วยการเช่าห้องที่กรีนคอนโดสุขุมวิท แล้วก็อ้างนะครับว่าเช่าในราคาเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทจ่ายล่วงหน้าไปสิบสองเดือนเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ที่บอกว่ามีการอ้างพยานเพิ่มเติมก็คือคนนี้คนหนึ่งครับคุณอุษาเจ้าของโครงการกรีนคอนโดเป็นพยานครับว่าได้เช่าจริง แล้วก็ยังบอกด้วยว่าคุณอุษาเนี่ยมีฐานะเป็นเจ้าหนี้ ของคนทั้งสองคนนี้ด้วยนะครับ เรื่องต่อมาเรื่องถุง สายรุ้งปริศนาห้าใบ คือยอมรับว่าถุงสายรุ้งห้าใบเนี่ยเป็นของตนจริง โดยตนให้ผู้ชายที่ชื่อพีมพจน์เนี่ยนำมาจากบ้านของตนไปเก็บไว้ในห้องพักที่คอนโดสุขุมวิทเพราะว่าตนเช่าไว้อยู่นะฮะของในถุงสีรุ้ง ดร.ศิรินัดดาบอกว่าไม่ใช่เงินสดแต่เป็นเอกสารและกล่องเครื่องประดับพร้อมอ้างแม่บ้านที่ชื่อต้อมเป็นพยานอีกคนหนึ่งด้วยนะครับว่าในนั้นไม่ได้มีเงิน ก็เรื่องนี้มันสอดคล้องกับพิสูจน์หลักฐานตำรวจที่บอกว่าในถุงสีรุ้งเนี่ยไม่มีเงินในวันตรวจค้นที่พลตำรวจโทไตรรงค์ไปตรวจด้วยนี่ก็เป็นทั้งข้อกล่าวหาและคำชี้แจงนะครับพิรุธอะไรต่างๆเนี่ยก็คุณผู้ชมก็ต้องพิจารณาซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีข้อมูลกันคนละด้านก็ต้องให้ตำรวจพิสูจน์ต่อไป